สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำระบบแจ้งซ่อมอุปกรณ์นะครับ ซึ่งในระบบก็จะประกอบไปด้วย แบบฟอร์มแจ้งซ่อมนะครับ แล้วก็จะมีตารางรายการซ่อมทั้งหมด ตารางแสดงรายการที่ดำเนินการแล้วนะครับ ตารางแสดงรายการซ่อม พร้อมทั้งค้นหา ID เพื่ออัปเดตสถานะการซ่อมนะครับ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือน การแจ้งซ่อมนะครับ แล้วก็การอัปเดตสถานะ ผ่านไลน์นะครับ หลักการทำงานของโปรแกรมนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรก แบบฟอร์มแจ้งซ่อมนะครับ ก็จะเป็น แบบฟอร์มแบบนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วย ID ชื่อผู้แจ้งรายการรายละเอียดอีเมลเบอร์โทรนะครับ สถานะ แล้วก็ ภาพอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะแจ้งซ่อมเข้ามา ในตารางก็จะประกอบไปด้วยรายการทั้งหมดครับ รายการทั้งหมดที่เราแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ เป็นแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็น ตารางสำหรับ ดำเนินการแล้วนะครับ รายการที่ดำเนินการแล้ว สถานะก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับ อีกตารางหนึ่งก็จะเป็นตารางรอซ่อมครับ อันนี้เพิ่งแจ้งเข้ามายังไม่ได้ซ่อมก็จะเป็นสีแดง ส่วนตารางรายการทั้งหมดครับ ก็จะเป็นทั้ง ดำเนินการแล้วทั้งรอซ่อมครับ คราวนี้จะลองเพิ่มข้อมูล ID เราก็เพิ่มเข้าไปครับ รายการสมมติว่า โน้ตบุ๊ก ไฟไม่เข้า อีเมล เบอร์โทร ตรงสถานะตรงนี้จะเป็นรอซ่อมนะครับ เราจะคลิกอะไรไม่ได้ จากนั้นเราก็แนบรูปภาพครับ เราก็เลือกรูปภาพ อุปกรณ์ของเราที่มันมีการชำรุดเสียหายอันนี้นะครับ จากนั้นกดบันทึก รอสักครู่หนึ่ง ตัวฟอร์มก็จะปิดไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดสำหรับ ผู้ที่แจ้งเข้ามานะครับ ว่ามีอะไรบ้างรายแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ สมปองคนเก่งก็จะมีรูปภาพแบบนี้ มาแล้วนะครับชื่อผู้แจ้งสมปองคนเก่งรายการโน้ตบุ๊กไฟไม่เข้า อีเมลเบอร์โทรพร้อมทั้งรูปภาพ แล้วก็สถานะ รอซ่อมตอนนี้แล้วก็วันที่แจ้งนะครับ คลิกดูภาพ ก็จะมีรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ หรือเราจะคลิกดูภาพใหญ่ตรงนี้ก็ได้ โอเค สมปองคนเก่งมาแล้วนี่นะครับรอซ่อม หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วครับซ่อมเสร็จแล้ว เราก็จะมาอัปเดตสถานะว่าดำเนินการแล้วนะครับ สมมติว่ารายการนี้ของสมปองคนเก่งเนี่ย ดำเนินการแล้วนะครับ เราก็มาอัปเดตสถานะตรงนี้โดยการค้นหา ID เราก็เลือก ID เราจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ 19 แล้วก็ค้นหา ปึ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เราก็อัปเดตสถานะจากรอซ่อมเป็นดำเนินการแล้วนะครับ แล้วก็บันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นรายการให้เราดูอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งสถานะเปลี่ยนเป็นดำเนินการแล้ว ตรงนี้ก็เป็นดำเนินการแล้วครับพร้อมทั้งแจ้งเตือนไลน์มา สมปองคนเก่งไฟไม่เข้าสถานะดำเนินการแล้วจากเดิมที่เป็นรอซ่อมครับ อันนี้ก็เป็นดำเนินการแล้วโอเค ทีนี้ถ้าเราดู ใน หน้าจอของโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าย่อลงปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นตารางแบบ responsive กดปุ๊บก็จะเป็น modal แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับ ที่จะนำไปต่อยอดนำไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านให้เกิดประโยชน์ ต่อองค์กร ของท่านต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ